ค่ะ
อาโมครับวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีการเปิดต้นคริสต์มาสของประจำปีนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็เป็นปีแรกเลยที่โมมาก็คือต้นเมื่อกี้เดินผ่านเข้ามาทางนู้นคือยิ่งใหญ่อลังการมากสมชื่อแบบเซ็นทรัลเวิลด์เลยค่ะ
ส่วนตัวเราตื่นเต้นกับเทศกาลนี้ขนาดไหน
โมชอบอยู่แล้วค่ะ ปกติโมเป็นคนชอบอะไรที่มันเป็นเทศกาล festive อะไรอย่างเงี้ยที่บ้านก็เตรียมต้นคริสต์มาสไว้แล้วค่ะ
ครับ อ๋อสำหรับคอนเซ็ปต์ปีเนี้ยมันจะเปลี่ยนแปลงทุกปีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราอยากจะเห็นอะไรข้างในบ้าง
โมเหรอ อะไรก็ได้ที่เป็นแสงสีมันน่ารักโมว่าดีหมดแหละค่ะ น่ารัก
อ่ะให้โม
อย่างเราเป็นคนชอบมุมสวยๆเรามีมุมถ่ายรูปเก๋ๆอย่าง
เนี่ยเดี๋ยวจะไปเล็งหาอยู่นะคะแต่วันนี้ไม่ได้เอากล้องฟิล์มมา
เออ อ๋อแต่ค่อยมาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาคนเดียวหรือมากับใครอ่ะ
มากับแก๊งเพื่อนค่ะสองคนมีน้องพรีมแล้วก็น้องไบรท์ค่ะ
ฝากเชิญชวนให้คนมา
มาหน่อย
ก็เปิดต้นคริสต์มาสนะคะ วันแรกเลยก็อยากเชิญชวนทุกคนมาถ่ายรูปกัน มันน่ารักมากจริงแล้วก็แบบช่วงเทศกาลสิ้นปีอย่างเงี้ยแบบยังไงก็ ถ้ามีลมหนาวก็คือคงเพลินที่นี่ค่ะ
ครับ
อยากให้ทุกคนมาเยอะๆค่ะ
ไม่เจอโมนานมาก
ใช่ค่ะ
เป็นไงครับคิดถึงงานอีเวนต์บ้างไหม
คิดถึงคิดถึงแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดหรืออะไรหลาย ๆ อย่างอ่ะมันก็ตามสภาพอะค่ะ เราก็ต้องมีมาตรการป้องกันอะไรมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ละครเป็นยังไงบ้างลงตัวแล้วหรือยัง
ลงตัวค่ะโมเพิ่งปิดกล้องไอ้นี่ไปค่ะอุบัติร้ายอุบัติรัก เรื่องหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ถ่ายทำคู่เวรอยู่ค่ะ
อืม
โอเคแล้วจะมันไม่มีปัญหาแล้วเพราะก่อนหน้านี้มันจะมีก่อนหน้านี้มีเปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อจริงๆเรื่องเปลี่ยนตัวมันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะในฐานะคนทำงานคือโมยอมรับการตัดสินใจทุกฝ่ายโมทำงานได้กับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
หลายๆคนมันก็โยงไปเป็นเพราะว่าสาเหตุจากช่วงเมื่อตอนโควิด
ที่ออกมาไลฟ์สด
ที่เราไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย ที่เราไลฟ์แล้วที่แบบ
มันก็เลยส่งผลกระทบมากับงานเรา
เออมันส่งกับผลกระทบกับเรื่องละครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ที่เปลี่ยนตัวเหรอ
ไม่เกี่ยว
ไม่หมายถึงว่าโยง
เปลี่ยนตัวเก้า
ไม่ใช่รู้แต่ว่ามันมีว่าแบบไม่
ไม่
มันกระทบบ้างไหมมันกระทบกับเรา
ค่อยมีงานละครอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
แล้วมันกระทบอะไรไหมครับที่เราไลฟ์แล้วแบบที่เหมือนว่าใช้อารมณ์ในตอนนั้นน่ะหลายๆคนบอกว่างานละครแบบไม่ค่อยมีหายไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะก็จริงๆเรื่องไลฟ์เรื่องอะไรอ่ะมันก็เป็นเรียกว่าบทเรียนของโมค่ะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของโมครั้งนี้ในชีวิตนะคะ
แต่ทางผู้ใหญ่ก็ยังป้อนละครให้เหมือนเดิมใช่
แล้วละครมีเหมือนเดิมค่ะถ่ายละครสองเรื่องเหมือนเดิมค่ะ
มันทำให้เราต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมคะเวลาที่เราจะไลฟ์สดหรือว่าคุยกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเหตุการณ์นั้นน่ะอย่างที่บอกเลยก็คือเป็นบทเรียนราคาแพงมากเลยค่ะ
ครับ
อ่ะพี่ถามเรื่องพี่บี้เลยไปกินข้าว
ได้กินข้าวด้วยกัน
วันเกิดใครวันเกิดพี่บี้หรือเป็นอะไรนะ
วันเกิดพี่บี้
อ๋อวันเกิดพี่บี้ค่ะ
ที่ก็เล่นไอ้สลับกันไปสลับกันมา
สลับอะไร
ใจ story อะ
อ๋อคือ เรื่องของเรื่องเลยคือวันเกิดพี่บี้แล้วพี่บี้เขาก็สนิทกับเพื่อนโมแล้วเขาจะมีการกินข้าวกันทุกปีอยู่แล้วค่ะก็โมว่างพอดีเขาก็เลยชวนไปด้วยแค่นั้นเลยค่ะ
เพราะหลายคนก็ลุ้นนะครับว่าน่าจะ return หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านานๆทีจะเห็นโมกับพี่บี้ไปกินข้าวด้วยกัน
อ๋อ เป็นพี่เป็นน้องอะดีแล้วค่ะ
แล้วคนของเราเข้าใจผิดไหมคะ
คนของเราอะไรเอ่ย
ตอนนี้สถานะเราเป็นไงบ้างหัวใจเรา
เออยังตอนนี้โสด
ใช่
<laughs> ใช่ค่ะ
โมแต่พี่บี้ก็บอกว่าเป็นห่วงเราเหมือนกันนะ ก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยให้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะพี่บี้เขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วแล้วเขาก็ แบบมีเท็กซ์มามีอะไรมาบ้างเวลาที่ถามให้กำลังใจมาตลอดค่ะ
แต่
อืม
หลังจากไปทานข้าวได้คุยกันมากขึ้นไหมครับกับพี่บี้
ว่าคนนั้น
อืมบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากอะค่ะก็ตามเทศกาลมากกว่า
แต่ตอนนี้คือเขาลุ้นว่าพี่บี้ยัง return ไหมหรือว่า
โมว่าเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้ดีแล้วน่ารักน่ารักค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คือโสด
โสดค่ะ
โอเคเขาเร่งแล้ว
เออ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ